เนี่ยนุ่มด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอย่างไร มันนุ่ม
นุ่ม
ขอหน่อยพอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อันนี้ทาได้
เนี่ยเนื้อครีมเนี่ยหอมเจ๊โชว์ให้ดูหน่อย
มันหอมจริงๆมันหอมอ่อนๆอ่ะ
มา นี่เลย
อาบน้ำเสร็จพอดี
เพิ่งอาบน้ำเสร็จสระหัวเสร็จ ผมอาบน้ำเพราะอะไรรู้ป่ะ ลืมไปพรุ่งนี้มีอีเวนต์เช้า พรุ่งนี้สิบโมงต้องไป เดี๋ยวมันเปียกนานไม่ได้ เดี๋ยวร้องเพลงจะไม่เพราะ you know tomorrow อ่ะ I'm sing a song อ่ะ very good
โอ้โห
don't forget
<laughs> จริง
จริงๆ พรุ่งนี้นี่ผมจะร้องเพลงอย่างคล่อง
Maybe sure forget.
เพื่อนๆตามไปดูด้วยนะคะ ว่าจริงอย่างที่เขาขี้โม้ไว้หรือเปล่า
ใครว่างมาเจอกันนะฮะพรุ่งนี้นะครับผม เพลงอะไรนะลืม
พรุ่งนี้กามินกับน้องแน็กร้องเพลงคู่กันนะคะ
ชื่อเพลงยังลืมเลย
ไปรอดูว่าจะร้องเพลงอะไรนะคะ
ไม่ต้องรอดูเราร้องเพลงมาครั้งที่แล้ว เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด
เป็นครั้งแรกที่ไม่สน
แต่คราวที่เราร้องไม่จบนะ
ร้องจบแต่จำเนื้อไม่ได้
มา
แต่รอบนี้จะไม่ถือเนื้อขึ้นไปด้วย แล้วก็จะจำได้ด้วย you try เข้าใจ you try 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 อีเวนท์ที่ไหนพรุ่งนี้นะครับ Union Mall เราไม่ได้ไปเพราะว่าเราไปมาแล้ว เราจะไปที่สยามดิสคัฟเวอรี่
สยามสแควร์
ชั้นหกไม่มีใครแก้กูเลยไปชั้นไหน
ไปสยามสยามสแควร์ค่ะ
อ้าว ไม่ใช่สยามดิสเหรอ
เดี๋ยวขอดูก่อน
ไปที่ไหนสรุป
สยามที่สแควร์เอา
อ่า พรุ่งนี้ไปที่สยามดิสชั้นสามดิสคัฟเวอรี่
อันนี้ทุกคนอันนี้ เอฟ ซี gift 이야 이야 น่ารัก 근데 진짜 센스 있 게
อิกิโบโย
제가 핸드폰이 두 개거든요. 근데 이제 second phone은 십사 프로예요. 근데 그거 맞춰서 주, 주, 선물을 주셔서.
ก็คือแฟนคลับเก่งมากนะคะ แบบ
이야.
เขาเขามีโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งเป็น สิบสี่ Pro เขาก็เลยแบบว่าแล้วแฟนคลับเขาส่งมาให้เป๊ะเลยตามที่เขามีเลย
이야.
ไม่เป๊ะได้ไงส่งมาตั้งสี่ขนาด
지 민 เก่งมาก
โป
Thank you everyone.
งุนโปนี่ตัวไม่โปตัวส่งมาตั้งแต่ปีปีสองพันสิบมันจะไม่ตรงได้ตั้งแต่ iPhone สิบ สิบสอง สาม สี่มันก็ต้องตรงสักอันแหละ อืม
แฟนคลับถือว่าแฟนคลับเก่ง
ไอ้ผมขอเป็นงี้ได้ป่ะเราเราลองขอบ้างนะเผื่อเรามี เอฟ ซี ที่แบบคือ เอฟ ซี เรารวยมหาศาลกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากรู้ว่าแบบรวยแบบ เอฟ ซี หนึ่งว่าเราเห็นที่ว่าอะไรนะเขาได้เงินวันเกิดกันทีปีเท่าไหร่นะห้าสิบล้านร้อยล้าน ด้อมเราจะได้แบบนั้นบ้างไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปอีเวนต์อ่ะเจรู้ป่ะ
ถามเลย
แบงค์พันเนี่ย เป็นร้อยปึก
ถล่มทลาย
ถล่มทลายพรุ่งนี้นี่คือ เอฟ ซี เราจะเบสอย่างนั้นได้ไหร่เขาได้กันดีห้าสิบล้าน you know birthday อ่ะ
자, 잠깐만 잠깐만. 아, 안 들렸어요.
one hundred million
팬들한테 생일 때 뭐 돈으로 선물 줄 수 있냐, 어, 우리도 받을 수 있냐, 다른 연예인들처럼 그렇게 얘기 없.
Sorry ทุกคน <laughs> Sorry ค่ะ
ไม่ผมบอกเลยว่า ของผมเนี่ย
จริง
ผมขอแค่กางเกงใน ให้ไซส์มันถูกพอแล้ว เพราะที่พวกคุณส่งมา มันผิดไซส์
มันทำไมมันใหญ่
มันเล็กไป แล้วผมจะใส่อย่างไร ผมต้องเอามาบริจาคเด็กๆต่อ ต้องมาให้ไอเบสใส่อย่างเงี้ย คุณไม่สงสารมันเหรอ กางเกงในที่คุณให้ผมมาผมต้องมาให้พี่ซันใส่ ให้ไอเบสใส่ เพราะผมใส่ไม่ได้ พวกคุณน่ะ oversize อะ you know ตับ
อะไรจ๊ะ
ผิดฝั่ง แม่งก็งงกูอ่านเต็มเหนียวเลยอยู่ฝั่งนี้
그 냥 팬 티만 받아달라고. 근데 사이즈는 조금 더 큰 걸로. 그러니까 지금 너무 작아 서 다른 사람 한테 줘야
아, 제 가 지 금 옷 정리하는 옷 정리했는데 어, before Charlie under I see but very small, very small. 내가 제가 여자 건 줄 알았어요. 근데 아무래도 지금은 조금 한 사이즈 좀 크게 해서
ก็คือกลายเป็นว่าตอนที่จัดระเบียบเสื้อผ้าให้
เตะแปลดีๆนะเว้ยอันเนี้ย
ก็ก็เลยเออเห็นเห็นเสื้อผ้าพี่แม็กแล้วก็บอกว่าเออคือตอนนั้นคือไซส์มันเล็กมากจริงๆนึกว่าเป็นของผู้หญิงของของผู้หญิงนึกว่าเป็นของผู้หญิงเลยค่ะตอนนั้นซื้อมา
เฮ้ยอะไรเล็ก ไม่ได้
ไม่ได้
ตอนนี้ก็เลยขอเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้
ที่มีอยู่มันผิดไซส์กามินจะบอกแบบนั้น
เขารู้หมด underwear หมี หมี underwear หมี
มี
in my room อะ small size underwear หมี
อ๋ออ๋อเข้าใจ
หมี forget in my room
อ๋อ
อ่าเจ๊มีคนส่งปลอกคอมาให้หมี พี่ซันแกใส่ผิด เขาส่งมาตำหนิพี่ซันด้วยนะ บอกให้ใส่ให้ถูก ต้องใส่ให้พับให้ถูก ติดให้ตำแหน่งให้ถูก แล้วกระดิ่งต้องอยู่ข้างล่างอะไรเออ ต้องโทษพี่ซันนะพี่ซันทีหลังใส่ดีๆหน่อยนะครับปลอกคอคุณต้องดูด้วยว่าหมาอะไรเดี๋ยวมันหลุดเออเพราะมันทำหลุด
ขอโทษแทนพี่ซันด้วยนะ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับ พี่ซันเขารีบมาหาตั้งแต่กี่โมงนะปลอกคอ อ่ะเมื่อวานเมื่อวานพี่มาหากี่โมง เจออยู่กลางเนี่ยนะบ่อปลา พี่ซันรีบใส่อย่างพิถีพิถันเลย ใส่เสร็จกระดิ่งอยู่ข้างบนเหมือนเดิม
เซ็ต น่ารัก
แต่หมีอ่ะพอหมีหมี have ปลอกคอ very น่ารัก
มี
หมีอ่ะหมีหมี have จริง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 
มีมี อ๋อ very น่ารักกามินจริงๆ very น่ารัก
น่ารักจริง คือมันเป็นปลอกคอแบบไฮโซอ่ะ
very lovely เอฟ ซี เอฟ ซี made gift.
ไหนมีอยู่ไหนโชว์ตัว
yes
หน่อย
Yeah, Charlie เอฟ
เนี่ยอยู่ใต้โต๊ะใต้
ซี thank you, thank you, very น่ารักจริง
โต๊ะหมี หมี แต่นั่นแหละน่ารักน่ารักจริง
มี
ไม่เคยไม่เคยมีปลอกคออย่างนี้ใส่ให้น้องหมาเลย
อืมอืม
ป้างหลังเขาทำอะไรอยู่น่ะ
จะได้กินหรือเปล่ายังไม่รู้เลยป้าเขาทำมาชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
อืม
ทุกคนน้ำหอมซีเซตซีซี맞죠? ซีเซตตอนนี้เป็นร้อยห้าสิบสี่บาทกามินแนะนำเอ่อเอ่อ new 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 body mist men
อ้าวเมนเมน
men อันนี้กามินวันนี้จริงๆกามินแนะนำแนะนำ맞아요 근데
มีสองกลิ่น
알 아들으시려나? 미성
กลิ่น
สองกลิ่น
그린 선크림 어 จริงๆ 어 뭐지? 향수는 막 deep하잖아요. 이거 진짜 deep하지 않고 무겁지 않은 냄새. 아 ไม่หนัก ไม่หนัก 아 เข้ม 어 아니 아닌데 เข้มข้น이 아닌데 ไม่เข้มข้น ไม่เข้มข้น. 근데 이거 좋은 말이에요. 그러니까 너 무 deep 하지 않다고 해야 되나?
ไม่เวียนหัว
คือมันไม่เข้มเหมือนน้ำหอมทั่วไปที่บางทีปวดหัวอะไรเงี้
อ่า ใช่
응, 응,응.
ยค่ะ
มันเป็น body mist
มันจะ เบาบาง
너무 남자 향이 엄청 세지도 않고 은은하게 나서 그래서 좋은 것 같아요.
แล้วก็กลิ่นแบบน้ำหอมผู้ชายก็ไม่ได้แบบแรงมากก็จะแบบกลิ่นมันจะอ่อนๆนะคะทำให้แบบสามารถฉีดได้สบายๆ
วันนี้วันนี้กามินอ่านี่แนะนำแนะนำ men body spray and uh Ola whitening cream and everyday แนะนำกามินจริงๆ Ola whitening cream หอมมาก and very pure ชุ่มชื้น and อืม뭐라 하지? 부드러워요. 그러니까 피-
ไม่เหนียว
아, 어, 어, 어. ไม่เหนียวนะ
ก็ไม่ลอง try
and นุ่ม
ลอง test the one again
again นี่
อ่ามันใช่
จริงๆ very deep and but deep한데 제, 제형은 가볍다.
เข้มข้นนะคะแต่เนื้อบางเบาทาง่ายมาก
ใช่
예. 어, 느낌 너무 좋아. 푸딩, 푸딩. 아니, อร่อย อร่อย
ฮะ ซื้อเยอะๆเออ
ผิว 아니 ผิว อร่อยผิว อร่อย ผิว
ใช่
ผิว now 음 อร่อย จริงๆ ผิว가 지금 얘기하고 있어요.
ผิวผิวเป็นคนพูดอยู่นะคะว่าอร่อยมาก
예, อร่อย อร่อย จริงๆ 예, 요즘에 저도 햇빛을 많이 쐬니까
มันคงไม่เป็นแล้ว
건조하면서
อ๋อ
타잖아요. 그 햇빛 때문에 피부가 갈라져요. 그럴 때 이거 꼭 발라줘야 돼요.
ก็คือช่วงนี้กามินตากแดดบ่อยอะไรเงี้ยค่ะพอตากแดดเยอะๆผิวบางทีผิวลอกผิวมันแสบก็กามินก็จะทาตัวนี้นะคะ
가민 피부 블랙. 음. 가민 진짜 가민 찡찡 가민 첩 험.
มันหอมอ่อน
음. 그리고 좀 시간 지나 지금 지금은 좀 촉촉한데 시간 지나면은 어 soft ผิวผิว soft 잠깐 제가 해볼
ผิวโซพุทคืออะไรคะ
예.
ก็คือตอนเนี้ยอาจจะดูทาแล้วยังชุ่มชื้นอยู่ใช่ไหมคะแต่สักพักเดี๋ยวมันจะเ
อ๋อ
응 응.
ป็นเหมือน powdery finish
พอลลี่ฟินิชคืออะไรนะ
แป้งหน่อย
แปลไม่ออกแปลว่าซึมเหรอ
ซึมซึมแล้วก็จะแบบผิวนุ่ม
อ๋อ ซึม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 ลงไปนะจ๊ะ ใครที่อยากใช้ก็คือลองใช้ได้เลยเด็กๆใช้ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ
Yeah.
จากปกตินะคะก็เกือบห้าร้อยกว่าบาทแล้ว แต่ว่าวันนี้จับคู่หนึ่งแถมหนึ่ง
สองร้อยห้าสิบห้าบาท
응 응 응. 오
เหลือสองร้อยห้าสิบห้าบาท
호
พี่ขอของแถมหน่อย
오 호 จริงๆถูกมาก
อยู่ไหนนะจ๊ะโทนเนอร์ เดี๋ยวแถมโทนเนอร์เช็ดผิวนะคะ จากคู่ละเกือบหกร้อยเหลือสองร้อยห้าสิบห้าอันนี้คือจุดสุดจริง
จริงๆ
แล้วคือสองเดือนใช้ได้สองเดือนนะคะสองอย่าง
เออเออ
นี่อุ้ยแล้วดูดีมากอ่ะให้พี่กามินโชว์
อันนี้โทนเนอร์โทนเนอร์จริงอันนี้โปรโมชั่นเซตเอ่อเอ่อออร่า whitening cream whitening toner เอ่อตอนนี้จริงๆคุ้มมากถูกมากมากทุกคนอันนี้จริงๆกามินแนะนำเอ่อ
อันนี้ใช้เช้าเย็นได้เลยนะคะ ส่วนนี้เป็นโทนเนอร์นะคะ จะได้สำลีไปด้วยไหมหรือว่าได้แค่โทนเนอร์นะคะ ได้แค่โทนเนอร์ใช่บอนั่นแหละใช้สำลีอะเช็ดเปิดเปิดเอานะคะ ย้อนสอนเอานะคะ แบบปัดเหนือขึ้นมาที่ขนเอานะคะ เวลาเช็ดเช็ดตรงคอก็ได้หรือที่แบบไม่มั่นใจที่เรารู้สึกว่ามันคล้ำนะคะ ก็สามารถเช็ดได้เลยนะคะ เป็นสำหรับผิวกายนะทุกคน ใครอยากใช้รีบกดในตะกร้าตอนนี้ได้เลย จากเกือบหกร้อยคู่นี้ เหลือสองร้อยห้าสิบห้าบาทจ้า
สองร้อยห้าสิบห้าบาท
ได้เป็นคู่ เลยนะพี่
toner and together
ได้เป็นคู่เลยแบบนี้
นี่ very ถูกมากมากทุกคนซื้อเยอะนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
จ่ายตังค์ด้วยนะคะมีปลายทางไหมจ๊ะ
อืมอืมอืม
มีปลายทาง ตัวนี้นะคะ มีสารจากเมล็ดขิงญี่ปุ่นด้วย แล้วก็เนื้อสัมผัสนะคะ จะนุ่มทำให้ไม่เหนียวเหนอะหนะถ้ารู้สึกว่าเข้มข้นนะคะ ก็แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวจะซึมเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นใช้ง่ายแน่นอนนะคะ ใครที่กลัวการเหนียวเหนอะหนะหรือว่าแบบทาแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบใช้ตัวนี้ได้เลย ทาเป็นประจำทุกวันเช้าเย็นนะคะ หรือหลังอาบน้ำก่อนนอนคือทาได้เลย ตัวนี้นะคะ เก็บความชุ่มชื้นผิวได้ดีมากขอให้ดูเนื้อหน่อย
จริง
เข้มข้นมากๆนะคะทำให้ผิวเนี่ยนุ่มเต่งตึงนะคะ พร้อมรับสารอาหารได้ดีนะคะ สารสกัดเนี่ยมีวิตามินซีด้วยนะคะ ตัวนี้ทำให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำเพิ่มออร่าให้ผิวจ้า ใครจะเอารีบกดเลยหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ
จ๋า สองร้อยห้าสิบห้าบาทจริงๆถูกมาก
ถูกมากแล้วหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ได้ได้โทนโทนอะไรวะโทนเนอร์ไปเลย
เช็ดผิว
เช็ดผิว
เช็ดผิวกายนะคะ
เดี๋ยวแกะให้ดู
อันนี้เป็นตัวเช็ดผิวกายนะคะ เวลาเราก่อนที่จะลงครีมอะค่ะ เราเช็ดทำความสะอาดก่อน เวลามันจะมีคราบดำๆออกมา อันนั้นมันคือแบบเป็นคราบฝุ่นคราบสกปรก พอเราเช็ดปุ๊บ เวลาลงครีมบำรุงมันก็จะบำรุงได้ถึงรูขุมขนข้างใน
อู้แล้วแบบ แพ็กเกจหรูหรามาก
พี่โจสวัสดีค่ะ
แต่คือแบบว่าแถม แพ็กเกจคือหรูหรามาก
อันนี้ราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
อันนี้เหรอคะคือแถมให้ได้เลย
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ잠깐만 잠깐만อันนี้ชาลี face why
สองร้อยเก้าสิบบาทแต่ให้เลยนะคะอันนี้
왜 <laughs> 아, 아, yes, now ตอนนี้ตอน
คือใช้ปกติเลย
ได้ไป
นี้ชาลี together, yes, อันนี้ชาลี background, yeah,
คืออะไรอ่ะ
hi.
พี่ชาลีคืออะไร
ขายของอยู่ไง
มานี่
กูก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
หยุดขายแบบนี้ได้ปะ
อันนี้ชาลี
เขาชอบอู้เขาเขาเป็นเนี้ยเขาเล่นน้ำแล้วไงคือเขาเล่นน้ำเขาเหนื่อยเขาแบบเรียบร้อยแล้ว
เกลียดจริงๆใช่เขาชอบอู้ ก็เขายืนขายของ
เขาหายเปียกแล้ว
นี่ไงเขายืนช่วยเราขายของอยู่นะ
너무 증명사진이에요, 지금.
ตอนนี้แต่ละตัวโปรดีมากลูกค้าเลือกเลยนะคะ ว่าอยากได้โปรหนึ่งแถมหนึ่ง
จริง
ลูกค้าอยากได้โปรหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสองร้อยห้าสิบห้าบาทหรือว่าอยากได้น้ำหอมที่เกือบสามร้อยเหลือสองร้อยเท่าไหร่พี่
ห้าสิบห้าบาท
เหลือสองร้อยห้าสิบห้าบาทเหมือนกันนะคะน้ำหอมเลือกเลยอย่างใดอย่างหนึ่งกดในตะกร้าได้เลยและมีคูปองด้วยบางคนได้ส่งฟรีหรือบางคนได้ราคาถูกกว่านี้อีกนะคะ
ขอบคุณที่ช่วยนะคะทุกคน
นี่คู่นี้นะคะจากหกร้อยเหลือสองร้อยห้าสิบห้าคู่อันนี้นะคะน้ำหอมนะคะจากสามร้อยเหลือสองร้อย
ว้าว
สี่สิบ สี่บาท
อันนี้จริงๆหอมมาก
เหลือสองร้อยสี่สิบสี่บาท
แต่ว่าอันนี้ต้องแล้วแต่คูปองของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ
อ่าแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม
ของพี่ปูได้สองร้อยสี่สิบสี่บาทไง
ฉีกทุกการขายไหมเขาอู้ค่ะเป็นแบบนี้ประจำเป็นอย่างนี้ยืนยิ้มเนี่ยแล้วไม่พูดด้วยนะใช้เป็นรูปด้วยตอนแรกนึกว่าจะเป็นวิดีโออ่ะใครจะกดรีบกดเลยนะจ๊ะไปทำข้าวเกรียบปากหม้อต่อแป๊บ
ยังได้อยู่เหรอ
ขอไปดูอีกแป๊บนึงก่อน
มันยังได้อยู่เหรอ มันยังได้อยู่จริงใช่ไหม
물이 너 무 약 해 서 안 익었어요. 그래가지고 지 금 계 속 보고 있
ให้กามินไปช่วยดูสิ
บอ
กามิน you know ข้าวเกรียบ
Don't know.
ปากหม้อ นี่นี่เขาทำอย่างนี้
นี่
มันไม่เป็นพี่มันบอ
เป็นไหมเป็นไหม
ไม่เป็น
어, 어,
แอด ไม่เป็นมันแข็ง
อ๋อมันต้อง
ไม่ได้แป้งมัน
เออไม่ได้ ไม่ได้
แป้งมันด้านไป
어, 뭔가 만들 수가 없어요.
네. 원래는 약간 만두처럼.
어, 이렇게, 이렇게 잘 떨궈져야 되는데, 이 판이 잘못됐나? <laughs> 잠깐만. 찰리, ทำอะไรอยู่ Hey.
เขาทำอะไรกันอยู่อะ
I mean จริงๆไม่เข้าใจ Every day กินเนี่ย you know?
กามินชาลี ชาลีจะใกล้ตกงานแล้วแหละ
เขาทำอะไรกันวะ
<laughs>
บอกด้วยเนาะ
Hey, hey, hey,
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะเออเลิศเลิศบอกรักกันเหรอเขาทำอะไรกันน่ะแหวะ
where?
ใช่แล้วเขาบังหน้าเจ๊
จริงเหรออ๋อเขาบอกรักกันแบบนี้เหรอบอกรักดิจิตอลไหนชารีอยู่ไหนนะมองไม่เห็นป้าบป้าบกดในตะกร้าเลยนะอุ้ยเร็วๆรีบกดเลยพี่เร็วๆเหลือสองร้อยห้าสิบห้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งนะคะแล้วไม่ได้แค่สินค้าเดียวด้วยที่เป็นครีมได้โทนเนอร์โทนเนอร์ด้วยนะคะที่เช็ดผิวเลยไปฟรีๆเลยพี่
I love you. I love you. อืม
อุ้ยเอาหน้ามาบังหนูเหรออ๋อตอนแรกนึกว่าพี่กามินรักกูสรุป หน้าพี่แน็กขอบคุณนะขอบคุณจ้า No eat
เพื่อนคะตอนเนี้ยใครที่ใส่ตะกร้าออร่าไว้อะค่ะ
เฮ้ย เหมือนจะได้แล้ว
ตัว จะให้รูปโพลารอยด์ใส่ลงไปด้วยนะคะ ตอนที่ถึงบ้านเนี่ยเพื่อนๆจะได้กระปุกออร่าได้โทนเนอร์
어.
แล้วก็ยังได้รูปโพลารอยด์ของน้องแน็กกับกามินไปด้วยนะคะ
ไหนเนี่ยผมรอกินข้าวข้าวเหนียวปากหม้อหน่อยแล้ว
ข้าวเกรียบ
ทุกออเดอร์
โอ้โหหน้ากูก็แดงเป็นลิงไม่มีใครเตือนกูเลย
จ่ายตังค์ในไลฟ์นี้เท่านั้น เขินเหรอแก้มแดงขนาดเนี้ย
ตาเกิน
จะได้แล้ว
บอกว่าให้เจาะรูผ้าขาวบาง
เอาจริงเหรอพี่
เอา
ผ้าขาวบางมันก็มีรูอยู่แล้วดิ ผ้าขาวบางมันมีรูอยู่แล้วเปล่า พี่กดซื้อกันเลยจ้ะ
알로
เพื่อนๆคะรูปโพลารอยด์ที่เพื่อนๆจะได้ไปจะเป็นรูปน้องแน็กกับน้องกามินในเซต
กาหน้าพี่แน็กออกนะในรูปอะ
เซตโบฮีเมียนน่ารักมากเลย เพื่อนๆคนไหนที่ใส่ตะกร้าไว้แล้วหรือว่าจ่ายตังค์แล้วของ เซตออร่านะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่รูปโพลารอยด์ของน้องแน็กกับน้องกามินไปด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เก็บเถอะ
น้ำหอมวันนี้หอม
ที่
มีโทนเนอร์ด้วยแล้วก็มีครีมออร่าเนี่ย
เก็บเลยไหม
เป็นตัวที่
เก็บเลยไหม
หอมมากเลย
ไม่รู้อะแต่ว่าเหมือนจะเป็นแล้วเติมน้ำไป
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆนะ
จะออกอย่างนี้เลยเหรอคะ ของเขาไม่พังเหรอ
คนได้ไปลองใช้ผมว่าน่าจะมีหลายคนที่ลองไปใช้แหละแล้วก็คือต้องแบบมีหลายคนก็บอกว่ากลิ่นกลิ่นหอมอ่ะกูพูดตั้งนานไม่มีมา
어, น่ารัก
อืม
อืมขอหน่อยอืม
เพื่อนๆใครได้เคยลองซื้อไปอะบอกหน่อยได้ไหมว่ากลิ่นมันมันโอเคไหมเพื่อนๆคนที่ไม่เคยลองจะได้รู้อะ
เดี๋ยวไฟช็อต
ด้วย คือพี่ปูว่ามันหอมแบบอ่อนๆอะมันไม่ได้เวียนหัวแล้วก็หอมแบบ สะอาดสะอาดกำลังดี
ไม่คือบอกให้ก่อนว่ามันหอมประมาณแบบ
สดชื่น เฟสเฟส
เป็นกลิ่นแบบน้ำหอมเบาๆ
หรูหรู
อันไหนพูดถึงอะไรเนี่ย
เหมือนกินตาม
ใช่
กูงงหมดแล้วเนี่ย
โรงแรม <laughs> เหมือนกินตามโรงแรมมาแบบเฟี้ยวๆใช้แล้วเท่
เออ
แบบชิคโปเดะอะซื้อซื้อไปเถอะปะ เด้
เออ
ไปเด้
แค่นั้นแหละตับ
ชอบอ่ะ
กดกดไปเด้เร็วๆ
คือต้องบอกขอ
ไปหนึ่งแถมหนึ่งว่ะ
หอมหอมหอมหนึ่งไม่ใช่คือซื้ออันเนี้ยแล้วเรามีโทนเนอร์ให้
ชอบตรงนี้ซื้อๆไปเถอะ
จริงต้องคิดมาก
อย่าไปคิดเยอะ
เงินเราทำมา
สองร้อยห้าสิบกว่าบาทเองซื้อๆไปเถอะ
อืม ชอบพี่แน็กก็กดซื้อเกลียดพี่แน็กก็กดซื้อไปเถอะ
ใช่ง่ายดีนะ
สงสารเขาเพราะว่าไม่มีใครเล่นน้ำด้วยแล้ว
อะไรก็ซื้อไว้ก่อน
ถ้ากูไม่มาก็ไม่มีใครเล่นด้วย
ผมไม่ได้เล่นมันเป็นปีนะดีใจนะเนี่ย ไม่ได้เล่นเหมือนตอนเด็กเลยก็ว่าทำไมลูกยุ้ยมานั่งเล่นตรงแอ่งนี้อยู่ทุกวันทุกวันเออ
ยังกล้าพูดอีสานหลอกด่า นี่ซึมไวมากค่ะนี่เลย
มันดีจริงๆอ่า
ตอนแรกยังถามเลยว่ามีแอ่งนี้ไว้เพื่ออะไรวันนี้รู้ละ
ครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ต้อนรับเป็นอย่างดีมาตลอดจ้า
ไม่เจ๊ถามตลอดเนี่ยทำทำไมวะไอ้แอ่งเนี้ยน้ำก็ขัง
อืม
เขาทำอะไรกันอะ
อยู่
เขาทำอะไรกันหรือเปล่า
คุณเนี่ยนะ
แม่งเอ้ยกูต้องมาทำอะไรอย่างงี้วะ เห็นละ เห็นในจอเมื่อกี้
มันเชี่ยวเว้ย
อืมจริงๆนะ ไม่ไหวมัน มันไส้แล้วจะหยุดกี่โมง
วันนี้
ตั้งใจขายของ
คุณรู้ไหมเนี่ยว่าวันนี้ไลฟ์ถึงสี่ทุ่ม
ตั้งแต่ห้าโมงถึงสี่
อืม
ไรเนี่ยเหรอไปเดี๋ยวกลับก่อนพี่
กลับก่อนอะไรล่ะ
เดี๋ยวเจอกันจ้า
บ้านใหญ่
คุณไม่มีรถกลับหรอกเพราะผมบังไว้หมดแล้ว
เจอกันนะจ้า
เจ๊ตับสรุปผมจะได้กินไหมเนี่ย
จะพาไปไหมเนี่ย มันไม่เป็น
คือคุณทำไม่เป็น
แป้งมันไม่ดีเนี่ย
อ้าวโทษแป้งแล้ว
มันกระด้างหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวไปซื้อให้ยี่สิบบาทจบ
เอออาแต่อย่างน้อยหม้อก็ทิ้งไว้แล้วกัน
เนี่ย นี่นี่นี่ เร็วๆกินไส้ห่อผักไปก่อน พี่กามินกินไส้ห่อผักไปก่อน มามามา
แป้งไม่มีอ่ะ
แบบไม่มีแป้ง นี่ นี่นี่ราดด้วย ห่อผักกันกินไปก่อน แป้งเดี๋ยวค่อยกลับมาทำให้ใหม่รอบหน้าเร็ว
잠깐만, 잠깐만. 하고
กามินเอ้ยแน็กชาลีอู้ไม่ยอมทำงานปล่อยให้กามินทำคนเดียว
อืม
ล้างไปนะจ้ากินเลยจ้า
ไอคนคุมฟาร์มมันก็ก็ลงทุนเนาะแม่ง
뭘 싸 먹 어야 돼요?
ผมเดินมารีบ
이걸? 그냥 먹어요?
ให้วิ่งมาถ่ายกับแค่ก่อน
อืม อันนี้ใส่อันนี้ค่ะ yes อันนี้ กับอันนี้เออ ยังไม่ทันพูดเลยอร่อยแล้ว
อืมอร่อยไว้ก่อน
เออขอบคุณนะถามทำไมว่ากินยังไง แต่ไม่ราดกะทิ
ตับตับ
จริงๆไม่ต้องทำแป้งก็ได้นะเว้ย
ตับ ตับ
อืม
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อุ้ยขอบคุณที่ยังถามเด้อ ขอบคุณเด้อที่ยังถามเออขอบคุณที่แบบนึกถึงกัน
เออนั่งตามสบายบ้านกู
ขายขายไปเถอะมึงซื้อๆให้จบๆไปให้ปิดไลฟ์ให้แบตหมด ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงให้แบตหมด ไป
มึงเดี๋ยวก็หมดจริงหรอก
เอาเลย
แบบไม่หมดเดี๋ยวนี้กูเสียปลั๊กแล้วถ้าจะหมดต้องไปตัดไฟจากปากซอย
นั่งเงี้ยแหละใครจะกดก็กด
อืม เลี้ยงปลาปะล่ะเอาปลามาเลี้ยงปะล่ะ
มือมัน มันสองร้อยห้าสิบห้าบาท
เออจะคิดอะไร
คิดไม่ต้องคิดกดเลยเร็ว
ตับ
เร็วดิ
เออเดี๋ยวตับก็ว่ายน้ำโชยอีกรอบหรอก
ทำงี้ แล้วคนจะซื้อเราเร็วดิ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  เนี่ยเดี๋ยวดูออเดอร์ขึ้นจริงๆไม่ต้องพูดสรรพคุณหรอก
ไหนรอดูดิ
ซื้อซื้อไปเถอะ
ได้กดกันละนาวเลย
ดีไม่ดีก็ซื้อซื้อไปเถอะ
ถามหน่อย พรุ่งนี้มากี่คน
กามินชวน
อีเวนต์อีเวนต์
อีเวนต์ tomorrow
Event tomorrow. Tulu event.
มากี่คน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
มากี่คน
มากี่คนมากี่คน
รู้ป่ะเวลาอยากให้เขาพูดพูดชัดทำไงรู้ป่ะ
몇 명 올 거냐?
ทำไง
ให้เขาพูดตามแบบเสียงธรรมชาติผมเน่เน่ดูดู
มาอ่ามา กี่คน
ตับดูนะ
คน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
มากี่คน
มากี่คน
ชัดปะล่ะ
<laughs> เออ เลิศ
เรามีร้องเพลง
เรามีร้องเพลง
ช่วยกันร้องด้วยนะ
ช่วยดังด้วยนะ
เออ
ที่ไหนบอกด้วยสยามดิ
เออ
ที่สยามดิส
ที่สยามที่
ชั้นสาม
ชั้นสาม
เจอกัน
เจอกัน
เออ เจ๋งไหมตับ
กูต้องมาอยู่อะไรกันเนี้ย
โกเจ็บ โกเจ็บ
คอเจ็บ
คอเจ็บ
เจ็บคอ
เจ็บคอเจ็บคอกินผัก
เจ็บคอ
เออ
บอกเวลาด้วยดิ
เจ็บคอกินผัก
บ่ายโมงนะบ่ายโมงบอกด้วยพรุ่งนี้บ่ายโมง
ก่อนกิน
ผมจะบอกให้เจ๊เพื่อนๆรู้ยิ่งกว่าเราอีก เราไม่ต้องมาเถียงเรื่องเวลาเรื่องสถานที่หรอกเขารู้กันหมดแล้ว อืมมีแต่เราเนี่ยแหละถามผู้จัดการยังไม่รู้เลยที่ไหน
อืม
เถียงกับนักแสดง
ผู้จัดการนั่งแดกไส้กรอก
อืม
เพื่อนๆคะนี่เดี๋ยวพี่ปูจะใส่รูปพวกนี้ไปให้ด้วยนะ
ตับผักล้างผักมายังวะเนี่ย
น่ารักเปล่า
เขาเตรียมมาให้
ใครที่ซื้อ
ขมปีเลย
ตะกร้าของออร่า
ที่เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งจะได้รูปโพลารอยด์ไปด้วย
สองร้อยห้าสิบห้าบาท
อืม
ทุกออเดอร์
ได้รูป
ที่จ่ายเงินในรายเท่านั้นนะคะอย่าคิดเยอะนะพี่ กดเลยค่ะหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยห้าสิบห้าไว้หนักแล้วแถมรูปด้วยกดไปเลยจ้า
ยา
โอเคไหม
โอเค
ไปดีกว่า
ไอเนี้ยใครก็ได้เอาไอที่เจ๊ตับจะมาทำให้กินแล้วเอาแล้วทำไม่ได้ให้ออกไปหน่อยดีกว่า
ใช่ใช่ทำไม่ได้ มันไม่เป็น เริ่มแล้วกูเริ่มเป็นปอดบวมแล้วอีกนิดนึง
วันนี้ ดีใจมากนะวันนี้วันนี้คือเจ๊ตับมาทุกคนช่วยกันอุดหนุน
อืม
จริง
อย่าบอกนะว่าจะกินข้าวอีกแล้วอะ
อะไรก็ใครไม่รู้ตำไว้อย่างอร่อยเลยผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ตำแบบที่ไม่เผ็ดบ้างได้ไหมอ่ะ
ดาก็เขาบอกเขาอยากกินเผ็ด โอเค อย่าคิดเยอะได้ไหมสองร้อยห้าสิบห้าบาทรีบรีบกดไป
ได้สองอันเลย
อันนี้สองร้อยมิลลิลิตร
ตกอันละร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท
อ่ะพี่ ถูกมากนะร้อยเจ็ดสิบอะ
อืม
คือแพคเกจจิ้งครีมอะไรยังไม่ได้เลยอ่ะ
แค่แพ็กเกจก็กินขาดแล้วอะ
สองร้อยห้า
จริงๆแค่กล่องกระปุกอะไรแบบไม่ได้ก๊อกแก๊กเลยอะ พี่ๆกดเลยครับคู่นี้สองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับผมใช้แค่กับตัวนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้สองร้อยแปดสิบบาท
คิดยังไงวะเดี๋ยว เท่าไหร่นะ
อันละสองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
อะไรสองร้อยยี่สิบห้าแล้วพี่
ไม่ไม่เท่าไหร่นะเมื่อกี้
มันลดราคาเหรอ
อันละอันละหนึ่งร้อย
สองร้อยเท่าไหร่นะ
ไม่พี่ปูหิวข้าวเปล่า
สองร้อยห้าห้าหารมาตก
ค่ะพี่ปู
พี่ปูเบอร์เป็นอย่างนี้แหละ
ร้อยยี่สิบเจ็ดเอง
มองแสงกอก
ตกอันละร้อยยี่สิบเจ็ดเองค่ะ
ตกอันละร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
พี่ปูบอกร้อยเจ็ดสิบกว่าก็เลยงงไง
พี่ปูขอโทษค่ะพี่ปูขอโทษ
คิดซะว่าซื้อรูปคู่แล้วก็แถมแล้วกัน
เฮ้ยอย่าไปว่าเจ๊แกเจ๊แกจบบัญชีมา บวกเลขผิดหน่อย
แบบไหน
ทุกคนอันนี้เอาละโปร
ขยันทำงานด้วยนะวันนี้มา
ขยันพูดซะด้วย
โมชั่น เอ่อหนึ่งอ่ะเซต
ขยันทำงานด้วยนะวันนี้มาสายป่ะ
สองกระปุก
เจ๊อะจริงๆ
สาย
ห้าร้อยบาท
เจ๊แต่งตัวนานแล้วนะแต่ว่าคุณสายไงเจ๊เลย
สามกระปุก
อืม
ต้องมา
หก
นั่น
สาย
ร้อย
นั่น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 
ด้วย
อืม
นะ
ผมไม่เชื่อทั้งคู่
อันนี้เซต
นั่นนั่นนั่น
สองกระปุก
ไม่เชื่อทั้งคู่
ไหม
น่ารักที่สุด
ไม่พี่กามินไม่ติดเหรอ
อ่ะกามินกามิน นี่นี่กามิน
ค่ะ
เจ๊ตับนี่เรามาย้อนวันวานก่อนดีกว่า
เลิกย้อนเถอะ
ย้อนดิคุณจำได้ว่าวันที่ผมไปไลฟ์กับคุณแล้วแล้วแบบแล้วไลฟ์
โอ้ย้อนกับกูไม่หยุดเลย
พี เค กับกามินด้วยอ่ะ
อย่า
เขานึกว่าคุณเป็นแม่
no my mom
เออแต่มี you remember ไหม
ไม่มามา
Yes
อ่า my
mom
yes
mom my mom
yes
no ไม่ไม่ไม่เป็น
วันนั้น ทำให้ดู
เออเออเออ baby
เออ
yeah
เออเออ
<laughs> เออเออ
นั่นนี่นี่เป็น baby no เออ
เออ
อ๋อแล้วผมเป็น baby
อ่าเออ no
속이는데 그때는 속였 냐 고
ไม่ให้เกิดมาแล้วใช่ไหม
Yeah
그때 믿었냐고.
ไม่ให้เกิดมาแล้ว
ถ้าเป็นลูก
순간 믿었어요. 바로, 바로 믿었어요.
ตอนนั้นนะคะบอกปุ๊บก็เชื่อเลยว่าเป็นแม่จริง
เชื่อเลย
예.
ก็คือ คือการที่เราจะเชื่อเป็นแม่ได้ไม่มีอะไรหรอก
찡찡.
แม่แก่
ถ้ามีลูกแบบนี้นะ เนี่ย ควักแดกเขามีลูกอย่างนี้นะคะ
이런 아들 있으면 그냥
ทำไม อันนี้มันปลอดภัยคุณจะเป็นอะไร
버리 겠다.
คุณกินแล้วมันเป็นอะไร
ถามจริง ได้กินข้าวก่อนอะไรไหม
ไม่ อันนี้คุณตำอร่อยจริง ผมไม่ได้พูดเล่น
จริงเหรอ
ผม อันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงๆอันนี้
เดี๋ยวตำให้ก่อนไป
เออเออ
ชาลีจริงๆชอบ
เอาแบบเผ็ดน้อยกว่า
ตำให้แม่ผมกินไม่
มาก
ได้เดี๋ยวตำไว้เดี๋ยวตำ
แบบเผ็ดแบบนี้แหละ ส้มตำมันต้องเผ็ดใช่
ใช่หรอ เอาแบบนี้เดี๋ยวแซ่บเนาะ
แม่ผมนั่งรออยู่เนี่ย
ซีเดี๋ยวต้มเส้นเล็กไว้ด้วยตำให้แม่พี่เขาไว้ก่อน อุ้ยแต่คนกดเรื่อยๆเลยนะ รีบกดเร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วทำงี้ ทำงี้นะงี้ซื้อเถอะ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 ซื้อแค่นี้พอ
เร็วเร็วเร็ว
คู่ละหกร้อยเหลือ เท่าไหร่นะ
หกร้อยเหลือ
สองร้อย
สองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะพี่
ได้สองอัน
ได้สองอันนะ ไม่ได้แค่ครีมสองอันนะคะ หมายถึงว่าได้สองอย่างสองแบบก็คือค้ากันใช้ได้เลยจ้า
ขอบคุณที่ช่วยสนะคะ
เพื่อนๆ ใครหิวส้มตำอยู่บ้างผมบอกให้เลยวันไหนจัดนะ ต้องให้เจ๊ตับอะเป็นคนตำให้กินนะเนี่ย
ได้จัดให้
ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย อร่อยมาก
เดี๋ยวจัดให้จ้าอุ้ยคนซื้ออยู่นะมาน้ำหอมด้วยไหม น้ำหอมไหมจ๊ะ
Yeah.
ก่อนไป
Soft.
ใครจะเอาอะไรบ้าง น้ำหอมดีกว่า น้ำหอมนะคะ มีสี่กลิ่นนะคะ พี่ เดี๋ยวจะบอกให้แต่ละกลิ่นเป็นยังไง
เอฟ ซี ผมไฮโซ คุณรู้ป่ะผมไปไลฟ์ขายคอนโดขายได้เป็นหมื่นห้อง
จริงเหรอ
เออ
No. สีชมพู
เขามา cancel กันตอนเช้าไง
เอาเหรอ
ใช่
อืม
มา ต่อเลยจ้ะ อันนี้พี่มีสี่กลิ่น
아, 씨, 씨,씨.
ไหนอันนี้ปะ
อันไหนอันนี้อันไหนคะ
No, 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 no. สีชมพู
อ่า โอเค
Don't have box.
เจ๊ตับสอนผมตำส้มตำได้ปะ
ได้ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ก่อน
อืม
อันนี้นะคะก็จะมีสี่กลิ่นนะคะ น้ำหอมปุยนุ่นนะคะ ปกติขวดละสามเท่าไหร่นะพี่เกือบสามร้อยไลฟ์นี้เหลือสองร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะกลิ่นนี้คือพี่กามินชอบมาก คือมันให้ความแบบหอมหวานลูกคุณหนูนะคะอันนี้แนะนำ
ผมชอบสีม่วง ผมชอบสีม่วง
ใครที่อยากฉีดไปโรงเรียนแนะนำกลิ่นนี้นะคะ เด็กๆนะคะกลิ่นนี้ได้เลยอ่อนๆ ฉีดคอฉีดผมได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้บำรุงร่างกายด้วย
ปลอดภัยบำรุงผิวพรรณ
ใช่ ต่อไปพี่แน็กชอบกลิ่นนี้มาก ให้ความรู้สึกอย่างไรนะคะกลิ่นนี้
หอม ผมรู้สึกว่ามันหอมแบบเบาๆหอมแบบหอมอ่ะ ผมเป็นคนชอบกลิ่นอะไรที่มันเป็นสีม่วง
เอาง่ายๆว่ามันไม่ฉุนละกัน อยู่ใกล้ๆแล้วละมุนนะคะกลิ่นนี้ และส่วนกลิ่นนี้ก็มีความรู้สึกว่าสดชื่นด้วยนะคะ กลิ่นไหนที่หนูชอบอะอันนี้หนูชอบมาก
응, 응, 응.
อันนี้คือแบบมองเห็นไหมเนี่ย
กามินก็ชอบมั้งอันนี้
ๆเอาแล้วกลิ่นที่เทใส่ตัวเป็นไงอ่ะ
แซ่บอันนี้คือชอบสุดๆ ใครที่รู้สึกว่าเลือกกลิ่นไม่ได้เพราะมันไม่ได้กลิ่นไปนะคะ ก็แนะนำไปกลิ่นนี้นะสำหรับหนูรู้สึกว่าน่าจะฉีดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่อะไรคือน่าจะใช้ได้หมด จากขวดละสามร้อยนะคะ เหลือสองร้อยสี่สิบสี่บาทจ้า มาพี่ และถ้าใครที่สนใจแบบเซต box แบบว่าอยากอุดหนุนนะคะ พี่แน็กพี่กามินนะคะ ก็เซตนี้ได้เลยสี่ขวดไม่ต้องเลือก
ร้อย เจ๊ขนาดนี้ยังไม่ซื้อเลยเก็บของให้มันอยู่
เอาไปหาร
ถามจริงเสียงหายไปไหนวะ
โอ้ย ขายเยอะเนาะมาค่ะ เซตนี้นะคะ จากเท่าไหร่พี่ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาท ไลน์นี้เหลือเท่าไหร่ลูกพี่
แปดร้อยห้าสิบสี่
음,ตอนนี้
เหลือแปดร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะ ไปแบบนี้เลยก็คือใช้ไปเลยค่ะ เดือนละกลิ่นวันไหนรู้สึกอยากแต่งตัวแบบไหนก็ฉีดตามนั้นได้เลย ถ้าพี่รู้สึกอยากสดใสก็ฉีดกลิ่นนี้ ถ้ารู้สึกว่าไปเที่ยวก็ฉีดสีม่วงก็ได้ หรือว่าอยากหวานๆก็ฉีดสีชมพูได้เลยนะคะ จากพันเกือบพันหกนะคะ เหลือแปดร้อยอะไรนะคะ
แปดร้อยกว่าบาทค่ะ
เหลือแปดร้อยกว่าบาท ใช้เดือนละเดือนละกลิ่นได้เลย หรือว่าเดือนหนึ่งจะใช้ผสมก็ได้ แต่บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครอยากอุดหนุนแนะนำเป็นเซตนี้คุ้มที่สุดจ้ะ
ได้ลองทุกกลิ่นด้วย
ได้ลองทุกกลิ่น ส่วนคุณผู้ชายไม่ต้องผิดหวังค่ะ เพราะว่า
มาเนี่ยผมจะบอกให้น้ำหอมเนี่ยของปุยนุ่นที่ออกแบบมาใหม่นะครับเป็นกลิ่นผู้ชายมาถึง นะเป็นกลิ่นหอมผู้ชายที่แบบดูแบบ
ใช่ใช่ รวย
เออ
รถคันละสามสิบล้าน
ซื้อได้เหรอ
หมายถึงซื้อน้ำหอมเนาะบางอย่างก็ผ่านๆไปพูดเล่น
เออ ไม่พูดถึงว่าพูดถึง กลิ่นเนี้ยไม่ใช่ผู้ชายฉีดได้อย่างเดียวผู้หญิงก็ฉีดได้แป๊บนึงตับแม่งเผ็ดชิบหายเลยต้องตับมึง
ตอนแรกกูดีใจนะ ที่กูพูดอยู่แล้วเขาเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวพี่เอง
แม่งเผ็ดจริง
สักพักแป๊บหนึ่งนะตับ ไม่พ้นกูต่อจ้ะ นี่นะคะ